คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
ก็สวัสดีทุกท่านที่ชาวเจนหายใจทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับช่องน้องมหาแล้วนะวันนี้ก็มาตามมาตากันแตกของเกมสมบัติพระเจ้าชาญนะครับผมถ้าใครที่สนใจเนาะก็ตกลุ่มไปดูตากันแตกไปดูเทคนิคต่างๆก็ลิงก์ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดนะครับผม ไปนะ 1,555 บาทวันนี้เดี๋ยว เริ่มกันที่ bet 10 auto ล้างหน้ากระดานก่อนแล้วกันนี่เป็นเทคนิคเก่าแล้วนะใช้ตั้งแต่สมัยมาจองยุคแรกๆแล้วนะ ไป เอาเป็น1 auto 10ไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวอัด bet สูงเลยนะครับผมวันนี้กะว่าจะเล่น bet 50แต่ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะเดี๋ยวเราเล่น bet ต่ำๆไปก่อนแล้วกัน คือถ้ารีบขึ้นเลยเนี่ยผมว่าไม่รอดแน่ๆ นะไปแบบล่วงเร็วเลยอะ 1,500แล้วนะ bet 50กด ประมาณกี่ทีแล้วนะ ไม่ใช่ bet 100เนาะ ก็30เนาะ ประมาณ30ทีก็ล่วงแล้ว คอมโบ แดงไม่มีด้วยดนตรีมึงลื่นเริงจัดเลยนะ ลองดูไหมทุกนะขอนิดนึงอุ้ย <coughs> ยังไงโอ้โหคอมโบเดียว หมาคอมโบอีกคอมโบหนึ่งโอ้ยจะได้แดงอยู่แล้วทุกนะ <coughs> โหคอมโบรอบละ10 บาท บ้าวะเนี่ย <coughs> ไปแล้วนะกลับมา คือลองเมื่อกี้มันคอมโบทุกรอบจริงๆนะคอมโบแทบทุกรอบแล้วนะแต่ว่า จ่ายไม่คุ้มเลยนะครับผม กด bet 50จ่าย10 บาท16 บาทอย่างเงี้ย20 บาท มันเอาอะไรมาคุ้มไหมทุกคน กดสะสมเยอะๆเราก็ขาดทุนเหมือนกันนะ ยังไงลุ้นฟรีเกมก่อสักตัวหนึ่งเถอะโอ้โห เหี้ยเข้ายากซะด้วย <coughs> แข็งใส่ซะด้วย <coughs> ไข่แดงเชื่อม เค สวย ยังไง combo อีก ทำไมมัน combo รอบเดียวหยุดวะอีกทุกรอบเลยนะ เกมนี้นะ เริ่มเกลียดละ เริ่มแบบ หมั่นไส้ละ โอ้ไม่มีอะวาย อย่าหวัง นั่นไง <laughs> นั่นไง <coughs> ไม่น่าจะเข้านะทุกคน จริงด้วยว่ะ อุ้ยมาแล้ว สวย free game มาแล้วนะ <coughs> ขอสักทีเมื่อกี้กด bet 50ไม่แตกเลย bet 10รอบนี้ขอสัก 4,000แล้วกันนะ <laughs> สูงมากนะเนี่ย bet 10ขอ 4,000นะทุกคน ไม่ใช่ bet 30 40 50นะ เอาตั้งแต่6หมุนแรก200กว่าบาท <coughs> ยังไปได้ต่ออยู่แล้วนะเลยตั้ง9หมุน ยังไงก็รอด ยังไงก็รอด ยังไงก็รอดแดงเชื่อมอะไรอ่ะเชื่อมอะไรอ่ะมีอะไรให้เชื่อมอ่ะ โอ้โหแดงได้โอ้ยโอ้โหไข่ฟ้าไปแล้วนะ โดนแล้วไข่ฟ้าเราแต่คิวก็ได้นะ ไข่เขียวลงมาเลยลูก <laughs> เงียบกริบ <coughs> อุ้ยไข่ฟ้า เชื่อมอะไรอ่ะ ไม่มีตัวเชื่อมนู่นนะ โอ้ฟรีเกมหวังไว้หลักพันแต่ได้หลักร้อย สวยไข่เขียวได้อ้าว อย่างนี้สวยดิ แล้วไข่ฟ้าก็ได้นะเนี่ยไข่ฟ้าก็ได้นะเนี่ย <coughs> เขียวเท่าแรกเขียวโอ้โหไม่มี เรียบร้อยแล้วนะ มีไวก็จริงแต่ว่า ก็ไม่มีตัวให้เชื่อมอยู่ดีเนาะ ไข่แดงไม่มี เอ้ามี เรียบร้อยเชื่อมน้ำเงินไปก่อนเรียบร้อยขึ้นเป็นไข่เขียวเอาไข่เขียวเอวมา กลับมาเท่าทุนนู่นนะ 1,500 บาท เหมือนเดิมเปี๊ยบนะครับผมไม่รู้ว่าออโต้ไปเพื่ออะไรไม่รู้ว่ากดมือเพื่ออะไร สุดท้ายจ่ายเท่าเดิม <coughs> อ่ะ ขอวัดใจซะหน่อยแต่ไม่เปิดเทอร์โบนะค่อยๆกดไปฮะ โอ้ ไอตัวที่ควรจะเชื่อมเนี่ยหายหมด ไอตัวที่แบบไม่ได้เชื่อมนะขยันโผล่หน้ามาจริงๆ เต็มแผงแล้วไงอ่ะ เต็มแผงแล้วไงอ่ะแดงดิแดงดิ โอ้โห ไม่มาว่ะทุกคน <coughs> ไปกดมือไปเรื่อยๆก่อน <coughs> ไม่น่าจะมาจริงๆแล้วนะ อัดเบ็ดหนักขนาดนี้ก็ไม่ยอมเข้าไม่ยอมฟรีไม่ยอมคอมโบ พอทีไรเบ็ดน้อยๆนะ ขยันคอมโบทุกรอบเหลือเกิน ไข่แดงเชื่อมปะมีตัวอะไรให้เชื่อมอ่ะไม่มีเลยทุกคนมันอยู่ ทำไมมันต้องอยู่ช่องตรงข้ามตลอด เลยวะฮะ สะอึกสะอึกหายไปจังหวะหนึ่งแล้วนะได้อยู่ โอ้โหแถวหลังสุดเลย <coughs> ไม่แตกก็พอแล้วนะวันนี้ก็ถือว่ายังไม่เป็นอีกหนึ่งวันที่ เล่นไม่รอดโอ้ย แดง แถวสอง โคตรเกลียดเกมนี้แล้วนะแม่งดูดิ เล่นยังไงก็ไม่แตกไอ้แม่งเกมอย่างนี้แล้วนะ ฟรีกงฟรีเกมก็กักแบบกักสุด คอมโบก็กักจ่าย นู่นนะสุดท้าย จบแค่นี้นะครับผมสำหรับ เกมนะสมบัตินะครับผมก็ไม่รอดอยู่ดี วันนี้ขนาดแบบเอ้ยเล่นกะว่าเอ้ยลองอัด bet หนักดูแล้วกันละปกติเนี่ย ผมก็ไม่ได้เล่น bet หนักขนาดนี้นะปกติเล่นกันเราก็เล่นกันชิวๆนะก็เล่นกันได้เรื่อยๆแหละก็เล่นแบบ bet 10บ้าง bet 5บ้างอะไรเงี้ยมันไม่รอดนะลองมาอัด bet 50ดูนะครับผมลอง กดย้ำๆดูก็ไม่รอดนะถอย bet มาก็ไม่รอดอยู่ดี สุดท้ายคือมึงจะไม่ให้กูได้อะไรเลยนะครับผมสุดท้ายสงสัยเนี่ยต้องกลับไปเล่นเกมวัวจริงๆแล้วนะถ้าใครที่ อยากตามอัตราการแตกเนาะของ <coughs> เกมวัวแล้วกันนะครับผมเกมนี้นี่คือเว้นไปเลย นะเล่นมาหลายวันแล้วไม่ได้เลยนะก็ตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับผมคอมเมนต์และที่ปักหมุดไว้นะครับผมก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ